สวัสดีครับ พบกับครูบอมนะครับ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .5 อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับได้เรียนในเรื่องของการจัดกระทำและการสื่อความหมายข้อมูล ของปริมาณขยะมูลฝอยในประเทศไทยนะครับ ซึ่งนักเรียนนะครับนำเสนอในรูปแบบของตารางและแผนภูมิแท่งไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนอีกหนึ่งทักษะของ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์กันนะครับ นั่นก็คือทักษะ การสร้างแบบจำลองนะครับ ซึ่งแบบจำลองนะครับ แบบจำลองมีด้วยกันตั้งแต่แบบ 2 มิติและแบบ 3 มิตินะครับ แบบจำลอง 2 มิติ ภาพวาด ภาพเขียน แผนผัง ป้าย หรือรูปต่างๆนะครับ นี่คือเป็นแบบจำลองประเภท 2 มิตินะครับ หรือแบบจำลองแบบ 3 มิตินะครับ ก็เป็นพวก หุ่นรูปปั้นนะครับ หรือแม้แต่ทั้งรูปร่างรูปทรงนะครับ ที่ เป็นในรูปของ 3 มิตินะครับ เป็นหุ่นยนต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่าแบบจำลองประเภท 3 มิติกันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเรียนการสร้างแบบจำลองครับ ครูขอนำเสนอข่าวข่าวหนึ่งก่อนนะครับ ข่าวนี้นะครับจะเป็นข่าวจากหนังสือพิมพ์ของไทยโพสต์นะครับ เมื่อ วันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2561 นะครับ เขาบอกเลยว่าชาวบุรีรัมย์นะครับ สุดทนนะครับร้องย้ายบ่อขยะเทศบาลนะครับ หลังจากที่ทนสูดกลิ่น เหม็นนะครับ มานานกว่า 20 ปีนะครับ เมื่อวันที่ 15 มีนาคมตัวแทนชาวบ้านและเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่มีบ้านเรือนและพื้นที่เกษตรอยู่ใกล้กับบ่อขยะของเทศบาลตำบลหนองกี่ ต่างสุดทนได้ร่วมกันออกมาร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาสำรวจช่วยเหลือย้ายบ่อขยะแบบ ฝังกลบนะครับ ดังกล่าวออกจากพื้นที่หลังต้องสุดทนนะครับโดนกลิ่นเหม็นเน่า จากของขยะที่หมักหมมมานานครับ เป็นไงครับข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับขยะนะครับ ขยะที่มีการส่งกลิ่นเหม็นนะครับ ไปในบริเวณของหมู่บ้านต่างๆนะครับทำไมเขาถึงต้องออกมาร้องเรียนนะครับ เพราะว่ามันกลิ่นมันเหม็นมากนะครับ คราวนี้เราจะนำ ในเรื่องข่าวนี้นะครับ มาสร้างแบบจำลองได้อย่างไรนะครับ ข้อดีในการสร้างแบบจำลองก็คืออะไรครับ 1 เราจะได้อธิบายได้นะครับว่ากลิ่นเนี่ยมันส่งผลต่อบ้านเรือนอย่างไรนะครับ บ้านที่อยู่ใกล้ ฝังนะครับ ขยะเนี่ยมันจะได้รับกลิ่นมากหรือน้อยนะครับ บ้านหลังไหนได้รับมาก บ้านหลังไหนได้รับน้อยนะครับ ตรงนี้เราก็จะสามารถอธิบายโดยการสร้างเป็นแบบจำลองได้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือข่าวนะครับที่เราจะเอามาสร้างแบบจำลองกัน สิ่งที่นักเรียนต้อง ทำนะครับ ก็คือเราทำกิจกรรมนี้จุดประสงค์ของการทำกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือเราจะสร้างแบบจำลองเพื่อที่จะบรรยายการเคลื่อนที่ของกลิ่นขยะนะครับโดยสิ่งที่เราต้องใช้นะครับ 1 เลยก็คือกระดาษ A4 1 แผ่น ใครที่ไม่มีกระดาษ A4 นักเรียนใช้กระดาษของสมุด กระดาษที่เป็นกระดาษรียูส กระดาษเหลือใช้นะครับ ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ตรงนี้ ดินสอ 1 แท่งนะครับ ดินสอ 1 แท่ง 2 นะครับ ดินสอ 1 แท่ง 3 ไม้บรรทัด 1 4 ดินสอนะครับ ดินสอที่เป็นสีนะครับ สีระบายน้ำนะครับ ต่อมานะครับ ทำอย่างไรก็คือให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ต่อไปนี้นะครับก็คือดูรูปประกอบไปด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่ามีบ้าน4หลังบ้านกอบ้านขอบ้านงอห่างจากพื้นที่กบฝังกบเนี่ย100 เมตรเท่ากันแต่บ้านคอนะครับอยู่ไกลออกไปหน่อยนึงครับก็คืออยู่ห่างออกไป200 เมตรนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นระยะบอกนะครับว่า บ้านแต่ละหลังเนี่ยอยู่ห่างจากพื้นที่ฝังกบขยะที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งไอพื้นที่ฝังกบเนี่ยมันมีกลิ่นนะครับกลิ่นลอยหรือกลิ่นที่มันเคลื่อนที่ผ่านอากาศมายังบ้านแต่ละหลังนะครับ เรียนดูเข้าใจนะครับ ข้อ2นะครับเมื่อเราอ่านสถานการณ์เมื่อกี้ไปแล้วนะครับให้นักเรียนนะครับมาสร้างแบบจำลองแบบจำลองที่เรียนสร้างนะครับต้องคำนึงถึงอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คืออนุภาคของกลิ่นขยะ คำว่าอนุภาคเนี่ยจะมีขนาดเล็กนะครับมีขนาดที่เล็กเพราะฉะนั้นนักเรียนเวลาสร้างแบบจำลองนักเรียนควรจะคำนึงไว้ว่าอนุภาคของกลิ่นเนี่ยมันจะต้องมีรูปร่างลักษณะที่มีขนาดเล็กนะครับเพื่อที่จะบรรยายว่านี่คือกลิ่นนะไอ้ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยคือกลิ่นนะไอ้ที่เราเอามาแทนเนี่ยมันคือกลิ่นนะไอ้ที่เราเอามาใช้เนี่ยมันคือกลิ่นนะนะครับเพื่อที่จะบอกว่ากลิ่นของขยะเป็นอย่างไรนะครับ หนึ่งอนุภาคของกลิ่นไปแล้ว2ก็คือทิศทางของกลิ่นนักเรียนจะใช้อะไรทำเป็นทิศทางของกลิ่นอย่าลืมนะครับต้องมีทั้ง อนุภาคของกลิ่นและทิศทางของกลิ่นครับ แล้วก็นักเรียนจะใช้ การวาดรูปการเขียนบรรยายหรือแม้กระทั่งการวาดรูปใน แท็บเล็ตการวาดรูปในโปรแกรม Paint นะครับสามารถทำได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ่ายรูปแล้วส่งมาในไลน์ให้ครูดูด้วยนะครับว่านักเรียนทำรูปแบบใดนะครับนักเรียนจะใช้สิ่งของก็ได้นะครับสิ่งของนี้เป็นแทนบ่อขยะสิ่งของนี้แทนบ้านแต่ละหลังสิ่งของนี้แทนอนุภาคของกลิ่น อะไรทำไปทิศทางของกลิ่นชี้แบบไหนแบบนี้ทิศทางของกลิ่นต้องมีการเคลื่อนที่แบบไหนนะครับนี่คือครูไม่จำกัดครับนักเรียนตามความคิดของนักเรียนเลยครับนักเรียนสามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น2มิติหรือ3มิติอย่างที่ครูพูดไปนะครับครูพูดอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะครับนักเรียน พอเข้าใจนะครับก็คือ ให้นักเรียนสร้างแบบจำลองนะครับ หลังจากนั้นนะครับนักเรียนก็กดหยุดไว้ก่อนครับเพื่อที่จะกดหยุดวิดีโอตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมครับนักเรียนนะครับสร้างแบบจำลองนะครับแบบจำลองนะครับให้มีเป็นบ้านแต่ละหลังมีอนุภาคของกลิ่นมีทิศทางของกลิ่นนะครับให้ครบนะครับเพื่อที่จะเป็นแบบจำลองที่สามารถนำไปสื่อความหมายหรือไปบอกคนอื่นได้ว่าเนี่ยมันมีกลิ่นแบบนี้นะจึงทำให้ได้รับผลกระทบนะครับโอเค กดหยุดไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับมาดูต่อเลย ครั้งที่1นะครับครูได้สร้างแบบจำลองไว้ดังนี้นะครับครูเห็นไหมครับครูก็วาดรูปแบบ นี้นิดหน่อยครับก็มีบ้านกอบ้านขอบ้านงอที่ระยะทางเท่ากันนะครับระยะห่างจากพื้นที่ฝังกลบเท่ากันก็คือ100 เมตรนะครับแล้วก็บ้านคออยู่ไกลนิดนึงครูใช้จุดสีเขียวๆเห็นไหมครับจุดสีเขียวเนี่ยครูใช้แทนอนุภาคของขยะนะครับมันก็จะกระจายออกมาใช่ไหมครับไปกลิ่นมันต้องกระจายต้องฟุ้งแล้วนักเรียนนึกถึงตอนที่นักเรียนเป่าแป้งครับเป่าปุ้งนะครับมันก็กระจายมันก็ฟุ้งออกมาครับมันก็ได้กลิ่นออกมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เมื่อมีอนุภาคของกลิ่นแล้วแต่สิ่งที่ขาดไปนะครับที่จะทำให้แบบจำลองนี้สมบูรณ์ก็คืออะไรครับ ทิศทางนะครับครูบอกแล้วครับอนุภาพของกลิ่นและทิศทางของกลิ่นนะครับจะทำให้แบบจำลองนี้สมบูรณ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นครูจึงต้องมีการปรับปรุง ใหม่เป็นครั้งที่2หลังจากครูปรับปรุงครับครูเพิ่มอะไรครับลูกศร <coughs> ขออภัยครับ ลูกศรนี้แสดงทิศทางของกลิ่นเห็นไหมครับทิศทางของกลิ่นก็คือ จากพื้นที่ฝังกลบออกมาที่บ้านแต่ละหลังแต่ละหลังแต่ละหลังแล้วก็มีอนุภาคที่มันเป็นกลิ่นแสดงกลิ่นขยะเนี่ยกระจายออกมาจากพื้นที่ฝังกลบนะครับและครูยังทำอะไรครับทำโน้ตกำกับไว้อีกครับว่าจุดสีเขียวเนี่ยนะครับแทนอนุภาคของกลิ่นนะครับจุดเป็นลูกศรนะครับแสดง ทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคเห็นไหมครับว่าพื้นที่บ้านกอขอและงอเนี่ยมันอยู่ใกล้กับ พื้นที่ฝังกบจึงทำให้มีอนุภาคของกลิ่นทำไมครับมากกว่านะครับจำนวนมากมากกว่าบ้านหลังคอบ้านหลังคอเราอยู่ไกลจากพื้นที่ฝังกบอนุภาคมันจึงมาได้น้อยเห็นไหมครับมีแค่ไม่กี่จุดเองนะครับแสดงว่า เพราะฉะนั้นบ้านหลังคอควายเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากกลิ่นขยะทำไมครับน้อยกว่าบ้านหลังอื่นโอเคครับหลังจากที่นักเรียนทำแบบจำลองเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมนะครับถ่ายรูปส่งมาให้ครูด้วยนะครับ พอนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็มาดูที่กิจกรรมที่ฉันรู้อะไรนะครับฉันรู้อะไรให้นักเรียนตอบคำถามนะครับ ข้อที่1นะครับ เราสร้างแบบจำลองอนุภาคและทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคของสารที่มีกลิ่นไปยังบ้านแต่หลังได้อย่างไร เราทำอะไรครับสำหรับครูครูทำยังไงครับครูวาดภาพนะครับครูวาดภาพครูก็ตอบไปว่าครูวาดภาพงงไหมครับตรงนี้ ข้อที่2ก็ แบบจำลองที่สร้างขึ้นเนี่ยเราใช้บรรยายอนุภาพและทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาพของสารที่มีกลิ่นไปยังบ้านแต่ละหลังได้อย่างไร ก็เราก็ในภาพเนี่ยจะมีอนุภาคของกลิ่นที่เป็นจุดเล็กๆอยู่รอบๆพื้นที่ฝังกลบนะครับและมีการกระจายออกไปยังบ้านแต่ละหลังนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีลูกศรแสดงทิศทางด้วย เพื่อที่จะบอกได้ว่า กลิ่นมันไปทางไหนบ้างนะครับโอเคนะครับนี่ข้อ1ข้อ2นะครับอันนี้ของครูนะครับของนักเรียนก็ต้องทำเองนะครับ ข้อ3นะครับข้อ3จะมีการปรับปรุงแบบจำลองหรือไม่ของครูมีไหมครับของครูทำกี่ครั้งทำ2ครั้งครั้งที่1ครูทำโดยแค่มีแค่อนุภาพของกลิ่นแต่ครูไม่ได้มีทิศทางของกลิ่นครูจึงไปปรับปรุงให้มีลูกศรแสดงทิศทางของกลิ่นเพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาข้อ4นะครับจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรเกี่ยวกับการสร้างแบบจำลองและอนุภาพทิศทางของกลิ่นขยะก็คือ แบบจำลองการเคลื่อนที่ของกลิ่นขยะเนี่ยเราสามารถทำได้หลายรูปแบบสำหรับครูใช้อะไรครับวาดภาพนะครับแต่นักเรียนสามารถใช้โมเดลหรือใช้รูปบัตรหรือใช้อนุภาพอย่างอื่นนะครับแทนตรงนี้ได้นะครับสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือจากสิ่งที่ค้นพบทั้ง2ตอนนะครับก็คือตอนที่1เราทำตารางกับ แผนภูมิแท่งไปแล้วใช่ไหมครับตอนที่2เราสร้างแบบจำลองโดย แบบจำลองของกลิ่นของขยะนะครับ จากทั้ง2ตอนเนี่ยสรุปได้ว่าอย่างไรก็คือสรุปได้ว่าการจัดกระทำและการสื่อความหมายข้อมูลเนี่ย เราสามารถทำได้หลายรูปแบบเพื่อให้คนอื่นเข้าใจง่ายนะครับโดยผลลัพธ์นะครับจะสามารถนำไปพยากรณ์และคาดการณ์ในเหตุการณ์ต่างๆได้นะครับ โดยอาศัยข้อมูลที่รวบรวมไว้จากการสร้างแบบจำลองนั่นเองนะครับโดยแบบจำลองเนี่ยมันจะต้องมีการบรรยายและก็อธิบายลักษณะของสิ่งสิ่งนั้นให้มันชัดเจน โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ การที่นักเรียนทำตรงนี้นะครับก็คือให้นักเรียนทำ5ข้อนี้นะครับของนักเรียนนะครับ ว่านักเรียน ได้ฉันรู้อะไรตรงนี้นะครับ5ข้อนะครับเสร็จแล้วก็เขียน มาลงในสมุดหรือกระดาษของนักเรียนก็ได้นะครับเขียนมาพร้อมกับแบบจำลองนะครับส่งมาพร้อมกันเลยนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ